สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าผ้ามาตามตองวดเด้อครับผมตาบัวสีครับ ฝันแม่นเด้อพี่น้องครับเอาลองมารับชมรับฟังน้ำกันครับ ว่าตาเพิ่นฝันว่าจังได ครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับสวัสดีครับตาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะตา
ฝันแล้วบ่ครับ
ฝันแล้วฝัน
ฝันแล้ว
ต้องงวดละ
ฝันตองวดแล้ว
อืม
ครับอืมในความฝันฝันไว้จังไดก็ตา
ฝันว่า มีน้องสาว
ครับ
น้องเมียล่ะว่า
ครับ
เขาได้บอกแล้วแต่ว่าเขาใส่เกิบมากจะเขามาอย่างเรามา
ครับ
มายืนถือถอดเกิบไว้คือคือจริงหนึ่ง
ครับ
จริงหนึ่งก็ไว้ซี่
ครับ
จริงต่อไว้นี่มันมีเลขอยู่พื้นเกิบนี่
ครับ
สองหา
เลขอยู่พื้นเกือบสองหา
เออจริงเลยบ่มี
ครับ อ่า กิ่งหนึ่งบ่มีกิ่งหนึ่งมี
เออ
ครับ
เอาละ
เห็นอยู่ พื้นเกือบสองหาตีตา
ครับ
เอา ครับ ฝันสำนีหนึ่งบ่ตา
ฝันจำนี่แหละ
โอ
ว่าจะไปตั้วหนามาหลังเลย
อืม
อันเมื่อจองวันนี้
ครับขันต้องงวดคือฝันได้จังซี่
เออ
โอ้ เอาละตา มักตัวใดละตีตัวใดล่ะ
เราก็ที่ที่สองหานี่แหล้วเขาไปซื้อเจ้าของเจ้าของที่ซื้อมันไป
สองหา อ่า สองหานี่ติครับ
สองหาเท่านั้น
อืม
เขาบอกว่าเกิดเรื่องหมดเก้า
เกือบกะเก้า โอ้ ตีจังสิเลยบอกตา
เท่านั้นแล้ว
สองหาเก้า
เท่านั้นแหล้วก็ว่าจะเสียมาสามตัว
เลยเนาะตาเนาะ อ่าหาผู้มักสามตัว สองหาเก้า โอ้ เอาท่านผู้ชมครับ ตาเพิ่นกับฝันตองวด ฝันสำนีหนึ่งบ่ตา
ฝันจำนี่แหละ
ฝันสำนีเนาะครับเนาะครับ อืม ครับกับมีเขามีหลุดมันบ่ตาความฝัน
มีเขาไม่รู้คือว่าเรา
มีเขามีหลุดอืมงวดเขานี่ก็เขาตรงๆเล่นบ่ตา
เขารถ
โอ้ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าครับแนวทางของตาบัวสีเนาะครับเนาะครับความฝัน อ่าครับตาเพิ่นตีบ่หลายโต
อืม
ตีให้ตรงๆเลยเนาะตาเนาะ
ที่ตรงแล้ว
ครับผมอืม
ที่ไปร้ายก็ไม่ได้หรอกเงิน
อ่าเอาเห็นชัดๆเลยบ่ตาสองหา
เห็นคักๆไอ้สองหาอยู่พื้นเกิดไม่ที
ครับอืมเห็นจะๆเห็นชัดๆตาเพิ่นว่าสองหาเอาน้องสาวบอกผู้เพิ่นใส่มา
ป้องป้องโลด
น้องสาวผู้เพิ่นที่เสียไประบบตา
น้องสาว บ่
บ่โอ
มันยังเป็นคนอยู่
้ ครับ เพิ่นใส่มาหยังไงในความฝันเนี่ยตา
ตั้งแต่มาอย่างก็สิมาคือสิบอกคือบ่บอกนี่ล่ะ
ครับ
มาบ้านเราสอนเกิดบอกจริงนี้
ครับ
จริงมีเลขนี่ ใส่ไปที่ว่าจริงว่ามีเลขนี่ มันก็ถอดอยู่มันมาใส่อยู่ที่
ครับ
มันอยู่ห่างกันมันไป
อื ม ครับ โอ้ ฝันไว้จังสี่ติตา ครับ อืม
ตามที่ ฟังมานี่ คือหลวง ปู่นี่เว้ากับ
ครับ
พวกมุเจ้านี่เขาอยู่ในหันวัด
อยู่ในนี่เล่นบ่
ความเขาเบิด
โอ้ตรงกับ
ได้ยินมาแล้วใส่ก็เข้ากันเบิด
กับตา
มีเก้ามีห้ามีสอง
อืม
ไปสั่น
มีเก้ามีหามีสอง
เออ
อืม ครับ อืม
งวดวันนึงก็ได้โยมานั่งอยู่คนละหมอง
ครับ
มันบ่เข้าคู่กัน
บ่เข้าคู่กัน
เออ
เนาะตาเนาะ
หกก็มีเก้าก็มีแปดก็มีสองก็มี
อืม ครับ
อยู่คนละหมองซื้อหลายอยู่
อืม ครับอืม
บอกเขามาคู่กันทุกที่มันไป
ครับตา ตางวดนี้ก็ฝันตามนี่เนาะครับเนาะ
ตามนี้ละ
โอ้
ตามความฝัน
โอ้บ่ฝันแนวอื่นอีกบ่ตา
บ่
บ่ฝันแนวอื่นหรอกฝันแต่น้องสาวใส่ ใส่เกือบมา
เออนั่นแหละ
โอ
มือนั่น
้ ครับ
พอดีเขามือเขาออกมือนี้ไม่บ่
ครับ
มือแรกเขาก็ไปนอนก็ฝันนะ
อืม
ฝันเห็นเขาย่องเลย
ครับผม อืม
มาด้วยอ๋อ
ครับ
เนื้อตัวกูเนี่ยไหนเนาะอีกคือว่า
อืม
แล้วไปแล้วว่าไปเห็นเกิดมันบาด เกิดประดับยานดีพอเราก็เกิดสมัยเที่ยวนี้วะ
ครับ
ไฮเทคนี่ละ
อืม
พอออกมาแต่ แต่ว่าที่มันถอดออกมาแล้วเจ้าก็เรียกเห็นเกิดขึ้น อยู่นี่สองเลขสองห้า
ครับ เลขสองห้า
เต็มตาก็คักนี้
โอ้ เห็นชัดๆเห็นขึ้นเป็นนาเล่มาติตา
เออ
โอ้เอา
สูงบ่เขาจะสูบเขาจะสูบไปนี่บ่เกือบ
ครับ
สองนี่นี่ หามาทุกที่
ครับ โอ
สองตั้งต้นมันจะสูบเข้าไปด้วย
้ ครับ เกิดเลยเกือบตีเป็นเก้า
อยู่สั้นตัว
เกิดเลยสองหาเก้า เออเอาท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าจะรออยู่
ความฝันของตาบัวสีเนาะครับเนาะกับตาว่าที่ผ่านมากับมีเข่าเนาะครับเนาะกับก็มีบางงวดกระลุดเนาะตาเนาะ
ครับ
กับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ สองห้าเก้ากับสองห้า ห้าเก้าสองเก้าสำนีบ่ตา
ตอนนี้แล้ว
กับสำนีเนาะครับเนาะอืม ก็ถือว่าบ่หลายโตครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ได้โต
อืม โอ้ ฝันต่องวดครับเอานี่ตาเพิ่นก็ว่า เพิ่นฝันได้เห็นจังซี่แหละครับเห็นจะจะตาเพิ่นว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ถ้าตามักมักตัวใดล่ะตา
มันตัวคือว่านี่เดียว
ตัวใดสอง
สองห้านี่
สองห้า
อืมไม่อยาก้
โอ คือมักนี่มักสองห้า
ก็ไม่ซื้อมาจะไป
อืมสองห้าเลย
ถ้ามักกับมันมักก็ซื้อสองห้าด้วย
โอ้ครับอืม
ถ้าว่าจะได้สามตัวมันก็เอาเก้าใส่ด้วย
อืม
ถ้าว่าจะได้ก็แล้วไป
สามตัวกับสองห้าเก้าสามตัว
สามตัว
ครับ อื
ไม่ได้
ม โอ้ครับ ตาเพิ่นก็ว่าเห็น เห็นชัดๆเลยติตา
เดี๋ยวเห็นคักๆที่นี่
อื ม
ผู้ที่เพิ่นใส่เกิบนั่นเพิ่นเสียชีวิตไปค่ะตา
ยัง
โอ้ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
มันขายของอยู่มันทงดิ
ค่ะ
ร้านนั้น พี่เจืออันอมอนร้านอมอนพี่เจือ
ครับอืม
ขาย
ตาเพิ่นว่ามักมักที่สองหาเนาะตาเนาะเห็นคักๆคือสองหา
อ่า เห็นคักๆเต็มตาที่เห็นนี่แหละ
ครับ นี่แหละครับ
ประตูบ่ใส่สองเก้าไปนำตึกจะคูเนี่ย
อ่า
เนี่ย
นี่ครับกระตัดอยู่ครับนี่ครับตัดสองเก้า
โอ้เก้าเก้าหาสอง
อ่าครับสองหาเก้าตาเพิ่นว่าตะวันเน้น
อืม
เน้นสองหา
เน้นสองห้า
นะครับเนาะ สามตัวกับสองหาเก้า
อืม
ให้เขาตัดเอา
หาเก้ากระตัดให้นำเนาะตาเนาะเพื่อ แล้วแต่ผู้คุณมัก
แต่ผู้มันมากแล้ว
ครับผม อืม
บอกฟังอยู่แต่ตามที่ฝันแหละ
อ่าครับ
เรียนหกประตู
ตาบัวสีครับท่านผู้ชมครับ ตาเพิ่นว่าความฝันนี่ ก็แม่นครับงวดแม่นก็แม่นครับงวดบ่แม่นก็มีเนาะครับ
ธรรมดา
อ่าธรรมดาความฝันครับเป็นเพียงแนวทางความฝันเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับตาเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังตาเพิ่นว่าคือฝันคือเห็นตัวเลข ชัดแท้ตาเพิ่นว่า เลขสองหานี่เห็นชัดเต็มบ่ตา
เห็นคักเลย
โอ้เกือบนะครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็ว่าเกือบเกือบเพิ่นก็ว่าตีเป็นเก้า มันบ่ตา
คนว่า
ตีเป็นเก้า
ว่าเก้ากัน แล้วแต่ที่ว่าแล้วน้ำก่อน้ำเกิดไม่
น้ำเกือบกับน้ำเก้า
ว่าเก้ากับเจ็ดต้นตัว
ครับตาอืม แต่ว่ามักนี่มักเลยสองหา
สองหาแล้วก็มาซื้อ
ครับท่านผู้ชม ตาเพิ่นก็ย้ำให้แล้วนะครับเนาะ
อืม
ครับต้องงวดครับงวดนี้ก็เลยตาเพิ่นว่าฝันเด้ว่าซั่นฝันเห็นเห็นชัดว่าซั่นเพิ่นก็ว่า
ฟองงวด
อ่าเดี๋ยวตาจะเล่าสู่ฟังเด้อว่าซั่นตาเพิ่นว่าก็ตามที่ตาเพิ่นเล่าสู่ฟังนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับนะครับเนาะครับ อ่า ตาเพิ่นก็ตีให้ตามนี่ครับบ่หลายโตเนาะตาเนาะ
มั่วแล้ว
เด็กความฝันนี่บ่หลายโตหางเดียวตาเพิ่นว่า
อ่า
เห็นชัดๆนี่คือสองหาที่ตา
สองตาก็คัก
สองหาคักๆจะๆเนาะตาเนาะอืม
ต่างตาเต็มไปเลย
ครับผมอืม
บ่มีลมบ่มีบิน
อ่า นี่แหละครับ
เป็นเป็นสีใดล่ะคะตา
สีดำ
โอ้เป็นสีดำ
อืม
อืม
ค่ะ
เกิดมันจะเป็นพื้นสีเหลืองจังน้อยเกิด
ครับ
แต่ว่าตัวเลขมัน สิเป็นสีดำ
ค่ะ
อ่า ครับ
เห็นชัดๆเลยเนาะ
เบิดอย่างทั้งสัตว์
อ่า
ค่ะ
อ๋อครับตาเพิ่งจะย้ำให้แล้วครับผมนี่ครับแคปเอาครับท่านผู้ชมครับตาหันว่าเห็นจะจะนะครับเนาะ
อืม
ครับตาเบอร์สีครับผม สามตัวตาเพิ่นมาเลยครับสองห้าเก้าครับตีตามผู้เฒ่าเก้าเฮ้าเกือบก็เป็นเก้าเห็นสองห้ากะสองห้าเก้าเน้นที่สองห้าครับสองเก้าห้าเก้ากับกันไว้ตาเพิ่นว่า อ๋อครับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับพอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านพี่น้องเงินไหลน่องท่องในเขาสู่คนเด้อครับสวัสดีครับ